ลองทายกันดูนะครับท่านลูกค้าครับว่ามันเป็นรถรุ่นอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่านี่คือรุ่นอะไรและฮอตขนาดไหนไปดูครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็มากับบรรยากาศนะครับอึมครึมนิดนึงนะครับเพราะช่วงนี้พายุกำลังเข้านะครับพายุกำลังเข้ากรุงเทพนะครับก็ขับรถไปไหนมาไหนนะครับก็ระวังกันนิดนึงนะครับ แต่เรื่องหลักๆของผมวันนี้จะมาคุยเรื่องรถนะครับที่ผมเพิ่งไปเจอเพิ่งไปเฟ้นหามานะครับนี่ก็คือ HONDA Civic เอฟ ซี นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ๆครับ ยี่สิบเอ็ด แท้ๆนะครับท่านลูกค้าครับราคาเหยียบเหยียบล้านนะครับแต่วันนี้จะขายให้กับท่านลูกค้าเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาเพราะไม่แค่ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลนะครับได้ตัวท็อปนะครับได้ระบบ สวยๆนะครับบอกได้เลยนะครับว่าคันนี้นะครับเหมาะเจาะมากนะครับและได้รถสีขาวนะครับไปไหนมาไหนนะครับก็บอกได้เลยนะครับว่ากรีดการ์ดกันนะครับ หนุ่มๆขับก็หล่อนะครับสาวๆขับแล้วก็ดูดีนะครับและได้ภายนงภายในนะครับเป็นโทนสีดำและใหม่กิฟเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ เริ่มตั้งแต่ประตูก่อนนะครับมือจับนะครับจะเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็มี keyless go มาให้ด้วยนะครับเบาะนะครับก็จะเป็นแบบเบาะหนังทรงสปอร์ตนะครับเป็นหนังแบบระบายอากาศได้ด้วยนะครับและเป็นเบาะไฟฟ้าพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ อ่านะครับ cruise control นะครับรับโทรศัพท์เข้าได้นะครับแล้วก็ตั้งนะครับอ่าเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ก้านนะครับฝั่งไฟเลี้ยวนะครับตรงนี้นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของรูปรถนะครับหมายความว่าเป็นการมองจุดอับของข้างรถ ซึ่ง Honda เขาเรียกว่า Honda Lane Watch นะครับระบบเกียร์ออโต้นะครับ อ่า แล้วข้างหลังนี่ใหม่มาก ดูเลยนะครับ ไม่มีคนนั่งนะครับไม่มีคนนั่งแน่นอนครับท่านลูกค้าครับลักษณะนี้ไม่มีคนนั่งแน่นอนนะครับเพราะว่ารถนะครับ ใช้แค่คนเดียวนะครับใช้แค่คนเดียวนะครับสำหรับ Civic ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งให้ดูนะครับว่ากว้างขวางไหมนะครับ นี่ อืม นี่นะครับเบาะนะครับเลยเสากลางนะครับเข่าผมยังไม่ถึงเลยนะครับแล้วหัวนะครับจริงๆแล้วนะครับหลังคามันก็ค่อนข้าง slope มานิดนึงนะครับแต่หัวผมก็ไม่ถึงนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ และเบาะนิ่มนั่งสบายองศาต่างๆนะครับ ผมว่าทำไมนะครับ Civic นะครับ ตัวนี้นะครับถึงได้เป็นรถที่ขายดีแบบเทน้ำเทท่านะครับในตลาดขับไปไหนก็เห็นแต่ Civic เอฟ ซี นะครับข้างหน้า ก็หรูหรานะครับคนขับคนนั่งข้างแม้กระทั่งคนที่นั่งอยู่ข้างหลังนะครับก็ยังนั่งสบายเลยนะครับท่านลูกค้าครับ วันนี้นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าไม่อยากดาวนะครับกู้เต็มก็ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากดาวนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าจะดาวเท่าไหร่นะครับส่วนบั้นท้ายนะครับมีสปอยเลอร์หลังไม้ด้วยนะครับ นี่ นะครับแล้วก็ สวยงามนะครับไฟก็จะเป็นลักษณะไฟตัว C เวลากลางค่ำกลางคืนนะครับ ขับตามหลังนะครับเห็นเลยนะครับว่ารู้เลยว่ารถนี้คือ Civic เอฟ ซี นะครับเวลาขับตามหลังนะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับเพราะเป็นเอกลักษณ์มากนะครับเป็นรูปตัว C นะครับเข้าหากันนะครับแล้วก็มาดูฝั่งนี้ต่อ อ่าให้ดูนะครับทุกซอกทุกมุมต่างๆนะครับความใหม่ความสะอาดของตัวรถนะครับค่อนข้างจะดูแลรถดีนะครับเจ้าของเดิมนะ แล้วก็นี่นะครับ อ่าที่ผมเปิดให้ดูนะครับฝั่งนี้เพราะอะไรนะครับนี่นะครับ เพจนะครับจะอยู่ บอกเลขตัวถังบอกอะไรอยู่อยู่ด้านซ้ายนะครับสำหรับ Honda แล้วก็น็อตนะครับไม่มีขยับ นะครับรถเดิมๆสวยๆนะครับภายในทรงสีดำนะครับออกแบบมาได้อย่างสปอร์ตเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องนิดนึงนะครับว่าหัวใจ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับของตัวนี้นะครับเป็นยังไงนะครับ และก็ความใหม่เป็นยังไงบ้างนะครับ อยากให้ดูนะครับว่าคนที่อยู่ไกลไม่สามารถมาดูรถได้นะครับก็เห็นเป็นคลิปวิดีโอเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับเราจะให้ดูทุกจุดนะครับกับท่านลูกค้านะครับที่สนใจจริงๆนะ เพื่อจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่านะครับ ก่อนจะไปดูอย่างอื่นนะครับดูก่อนนะครับสติกเกอร์นะครับที่แปะไว้อยู่นะ เป็นสติกเกอร์แปะตัวกันกระแทกนะครับเวลาเราปิดฝาโปร่งหมายความว่าฝาโปร่งเดิมแน่นอนนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับซ้ายขวานะครับ และก็เครื่องนะครับสะอาดนะครับ ไม่มีนะครับน้ำมันเยิ้มไม่มีนะครับคานหน้า ซ้ายขวาเดิมหมดนะครับนี่คือห้องเครื่องเดิมๆนะครับของ Civic เอฟ ซี นะครับแรงม้าให้มาถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดตัวใครสนใจนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ หรือ นะครับจะติดต่อ ผมโดยตรงนะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง ห้า ห้า หก สอง นะครับผมชื่อหนึ่งนะครับย้ำเบอร์อีกหนึ่งรอบนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง ห้า ห้า หก สอง นะครับ ใครที่สนใจนะครับรถรุ่นนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับต้องรีบเลยนะครับได้รถสภาพสวยๆแบบนี้นะครับวันนี้ต้องขออนุญาตนะครับลาไปก่อนเดี๋ยวเจอคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ